สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาทำไก่ ต้มน้ำปลาที่เราต้มแล้วนะครับผม อันนี้คือ เราจะมาดัดแปลงเมนูนะครับ เอามาทำเป็น ผัดพริกแกงถั่วไก่ต้มน้ำปลานะครับ เมนูของเราวันนี้ก็มีไก่นะครับ ไก่ต้มน้ำปลานะครับผม แล้วก็ถั่วฝักยาว พริก จินดากระเทียม และก็พริกแกงนะครับผม ขั้นตอนการทำ ไปดูกันเลยครับผม เราใช้ไก่ต้มน้ำปลานะครับ ผ่าครึ่งก่อน วันนี้ผมจะทำแค่ จานเดียวนะครับผม อาหารตามสั่งนะครับผม จานเดียว ราดบนข้าวเลยนะครับ สับเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม ทำผัดกะเพราเลยครับ วันนี้เราก็สับไก่เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราตำเครื่องกันครับผม เครื่องผัดเผ็ดก็มีเหมือนเดิมนะครับ พริกแดงจินดา ใส่ไปสัก 3-4 เม็ดนะครับ ตามด้วยกระเทียม แล้วก็เกลือครับ ตำละเอียดแล้วนะครับ ก็เอาพริกแกงครับ ลงไป ตำใส่เหมือนเดิมครับผม เวลาเราไปผัดมันจะได้หอมนะครับผม เนี่ยพริกแกงละลายด้วย โอเคครับ นะค ทำเครื่องแกงเสร็จแล้วเราก็ไปเอา เครื่องเคียงเพิ่มนะครับก็มีใบมะกรูดนะครับผม จะได้หอมเพิ่มขึ้นนะครับมะกรูดไว้ใส่ตอนจะสุกนะครับผม ปิดปิดปิดใส่นะครับ ไปทำกันเลยครับผมน้ำมันลงไปนะครับหน่อยนึงครับผม รอให้ร้อนนะครับ กระทะผมร้อนเร็วมากครับเนี่ย ร้อนแล้วนะครับ ผัดเลยครับ เบาไฟก่อนครับ พริกแกงจะไหม้ ผัดให้หอมครับคู่นะครับผม เสร็จแล้วเราก็เอาไก่ที่เราต้มแล้วนะครับไก่ต้มน้ำปลานะ เลยครับผม ถ้ามันแห้งก็เติมน้ำหน่อยนึงนะครับ เติมน้ำหน่อยนึงนะครับ ไก่นี้เรา ใช้ไก่สดทำก็ได้นะครับผม ไม่จำเป็นว่าต้องไก่ต้มน้ำปลานี่คือเมนูผมดัดแปลงก็คือว่าเรามีไก่ต้มน้ำปลาแล้วนะครับผม เอามาดัดแปลง ผัดพริกแกงใส่ถั่วนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ได้แล้วนะครับผมได้แล้วนะครับไก่เรามันสุกแล้วเราไม่ต้องผัดมากนะครับผมนี่เป็นไก่ต้มน้ำปลานะครับเสร็จแล้วเราก็เอาถั่วใส่นะครับผมให้เป็นไก่ ผัดใส่ถั่วฝักยาวนะครับ ได้มีผักนะครับผม เมนูดัดแปลงนะครับผม นี้เรามีไก่แล้วเดี๋ยวเราก็มาดัดแปลงทำ ใครชอบน้ำก็เติมน้ำนะครับผม เรียบร้อยครับเดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกันครับผม ผงรสไก่นะครับผมใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะครับ ใส่ไป1ช้อนกาแฟก็พอนะครับ ข้าวครึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลนะครับผมน้ำตาลใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะก็พอนะครับ ถ้าใครชอบหวานก็เติมได้นะครับผม น้ำปลาครับใส่ไปครึ่งช้อนโต๊ะก็พอครับ ถั่วก็ได้แล้วนะครับ สุกประมาณนี้นะครับผมอย่าให้สุกมากนะสุกมากแล้วมันจะเละนะครับ ให้มีสุกๆหน่อยนึงนะครับ แล้วก็โรยใบมะกรูดนะครับเด็ดใส่เลยครับผม ง่ายๆบ้านๆนะครับ นี่คือใบมะกรูดแล้วครับผม ข้าวขึ้นมาทันทีเลยครับ ฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมเสร็จแล้วครับสวัสดีครับ